สวัสดีครับอยู่กับเราเนี่ยครับโอเควันนี้อยู่กับใครครับ อยู่กับใครครับ
ภูมิสดสามทีวีครับ
โอเคครับคนนี้ก็คือคุณเจมส์เขาเล่นไม่ได้นะครับก็เลยชวนคนนี้มาแทนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
อ้าวเหรอ
แต่คุณเจมส์
ไปเลยไปเลย
ไม่ต้องงอนนะครับเดี๋ยวผมชวนไปเล่นโปรเจกต์อื่นไม่เป็นไรนะครับ โอเคมันนี่ตามมา
ด้วยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เด้งเด้ง
ขอโทษนะครับที่อาจจะหลุดคำหยาบไปสักนิดครับเพราะมันติดปากไปแล้วคุยกับเพื่อนก็คุยอย่างนี้ครับ
ครับไม่เป็นไรครับนี่เซิร์ฟสองเซิร์ฟสอง เซิร์ฟสองเนี่ยที่จอนขึ้นเขียวเนี่ย
เริ่มสอง
กดเลยโอเคเข้ามาแล้ว
โอเคอยู่ไหนครับอ๋ออยู่ข้างๆกันเลย
โอเคนี่ไงอยู่ข้างๆโอเค ใกล้ๆกันนี้ ใครมาครับโอเคเฮ้ยด่านนี้เคยเล่นบ่อยมาก ไม่ต้องเอาของตรงกลางเลยน้ำมันเดินช้า
อ๋อ คุณครับคุณครับ
ฮะ
ครับ
อะไรครับ
ผมลาแป๊บนึงครับผมลืมเปิดคลิป ผมลืมอัดคลิปครับขอลาแป๊บนึง
ครับครับ
เขียนนะครับสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครูสดสารทีวีวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft โอเคไม่ติดครับสรุปช่างมันเถอะเพราะเวลาผมอัดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
สวัสดีครับ
อัดอย่างนี้เวลาคุยไปด้วยก็ไม่ติดหรอกครับ
ผมอัดแล้วโทรอัดแล้วโทรมันจะไม่ติดอ่ะ
ช่างมันเถอะครับคราวหน้าเดี๋ยวหาวิธี
ผมเลยต้องไปเอาโทรศัพท์มาแทน เอาโทรศัพท์มาโทร
อ๋อ
เฮ้ย นี่ไปสะพานนะมิสเตอร์เกมเมอร์อ่ะบอกไปสะพานไปฆ่ามันที่สะพานเลย
เอาอันนี้เซิร์ฟไทยเหรอครับเนี่ย
เสือฝรั่งครับแต่คนไทยเล่นเยอะมาก
ฝั่งแล้วมีคนไทยด้วย
มีคนไทย เล่นเยอะกว่าฝรั่งอีกเนี่ย
โอเคครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอเซิร์ฟฝรั่งแบบเนี้ยฮะผมเคยเล่นอีกแบบหนึ่ง
แบบไหน
ของเซิร์ฟฝรั่งแบบ PVP กันเลย มีแต่ฝรั่งล้วนๆ
ก็ นั่นแหละครับอันนี้มันไทยเยอะอ่ะอันนี้ไทยเยอะมากเซิร์ฟเนี่ย
เป็นแบบ
แทบจะไม่มีฝรั่งเลยด้วยเฮ้ยซ้ายไฟ
โอเคครับ
4 2 แล้วไฟ 3 2 1 ไปข้างหลังครับไม่ต้องไปข้างหน้าครับ
ไปไหนจะไปไหนเลยครับ ไม่ต้องหรือออก
ออกเลยออกเลยไม่ต้องเอากล่อง ข้างหน้ามันโดนน้ำล้นเนี่ยไปเรือ ดีไทยเชฟเดียวกัน
เรือของเยอะครับ
ดีครับโอเคครับนับเอาเรือครับ15 นาทีแล้วมันจะ
เร็วกัน
นั่นแล้ว ที่เจอน้ำอยู่ดี
จะตีกันได้ใช่ไหมครับ
โอเคครับ
เสียงอะไรครับเนี่ยจิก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 อะไร
เสียงน้ำครับ เสียงเดินบนน้ำ
นะครับเสียงอะไรจิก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 ของคุณเนี่ย
เสียงน้ำครับ แล้วว่ายน้ำ
พูดเวิร์
เฮ้ย ขึ้นไม่ได้เอ้ยขึ้นยากโอเคขึ้นได้แล้วครับ
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้ทางขึ้นง่ายกว่าอีกโอ้ จะ
อู้ตก
เฮ้ย
เจอกล่องด้วยคุณ
เฮ้ยแบ่งของผมบ้าง
เดี๋ยวผมเอาของออกไปให้นะ
มีใครมีอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยว กล่องแรกมีกางเกงเหล็กกางเกงหนังหมวกแล้วก็สติ๊ก
เอา เร็วเร็วเร็วคนมาใกล้ๆแล้วมีคนกำลังมาใกล้ๆ กองสองมี
โอเคไม่เป็นไร
กองสองมีเสื้อเกราะครับ แล้วก็มีดาบ นะครับ
ใส่เสื้อก่อน
แล้วก็อาหารนี่อาหาร โอเคครับ
เขามาแล้วเดี๋ยวผมตีดัก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีมันตีมันตีมัน
โอ้
ตีมัน
locknas
โอเคครับฆ่าเขาได้แล้วฆ่าเขาได้แล้ว
อ้าวช่วยด้วยผมจมน้ำ
ผมฆ่าเขาได้แล้ว
ผมจมน้ำอ้าวคุณตายแล้วเหรอ
อ้าว ยังไม่ผมฆ่าเขาได้แล้วตะกี้
คุณตายง่ายจัง
โอเคผมได้เสื้อมานะครับ
คุณได้อะไรมา
ได้เสื้ออ้าว
ได้เสื้อมาใช่ไหมครับ
ครับโอเคครับ ของชอบบิงกลับเข้ากล่องมันเป็นอะไรที่แหลกมาก โอเคครับ เขียวคุณอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าอาจจะด้วยอันนี้ก็แหลกอยู่แล้วล่ะครับ
โอเคผมได้ดาบหินมานะครับโอเคครับ อ้าวคุณ
โอ้ผมจมน้ำจะ
ภูมิอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
โอ้
ไปครับไปจากเรือนี่ดีกว่า
ได้เล่นนานแล้วครับ
ไปจากเรือนี่เลยว่ะเข้าเกาะกลับเลยเฮ้ยติดใหญ่มุม
เกาะเลยใช่
โอ้ deathmatch เหลืออีก6 นาทีจะเริ่มแล้วครับ เล่นสักสองตาครับเล่นสักสองตาแล้วจบ
โอเค แมทตั้งแต่เล่นมานี่ผม ไม่เคยเล่น deathmatch เลยนะตั้งแต่เล่นแบบไอ ของแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ผม
เพราะของเซิร์ฟฝรั่งเขาไม่ค่อยทำ deathmatch กันไงเวลาอะไรนะครับ
ไม่ค่อยได้สายบูครับเลยได้เข้าตลอดเลย deathmatch เนี่ยเอ้ยคนเฮ้ยหนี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 ครับนี่ครับเขาเสื้อเต็มเลย
มาก็มา
เฮ้ยข้างหน้าเขามา อุ้ยผมหนีก่อนครับ
ขอโทษ
โอ้เต็มคนเต็มหมดเลย
หายก็มา
อุ้ยตายแล้วเฮ้ยผมกำลังโดนไล่ครับ
ตายแล้วนะ
เฮ้ยมิสเตอร์สคิดทีวีเฮ้ยสคิดทีวี โอเคครับ
ไม่ใช่ของจริงเหรอครับคุณ
ของปลอมครับ
ขนาดในเซิร์ฟที่ผมเล่นนี่ไม่ใช่ของจริงเลยไม่ใช่คนเลย
ไม่ใช่คนจริงขอดาดครับอะไรดาด
ไม่ใช่ เดี๋ยวสักวันคุณ
โอ้ เฮ้ยเจอลาวาโหเกือบตายเฮ้ย deathmatch อีก5 นาทีโอเคครับผมสลัดคนทิ้งไปได้หมดแล้ว เหลือตอนนี้ผมแยกตัวมาเลยครับกินอาหารแป๊บ นี่คุณยังอยู่ปะครับ โอเคครับ
คุณมีโทรศัพท์เครื่องใช่ไหม
มีสองเครื่องครับ
โอเค
โอ้ยเสียงมันเล็ก
ว่าตอนนี้คุณได้กับคุณlocknasแค่คนเดียวเพราะผมสร้างบัญชีรายใหม่
ๆอ๋อครับ โอเคเฮ้ยผมได้ของโอ้ได้ของเต็มเลย เสื้อโซ่ครบเซตเลยเนี่ย
โอเคคุณ
อู้ เสื้อโซ่ครบเซต
อ่ะ
โอ้เสื้อโซ่ครบเซตเลยเนี่ย แม่ง เทพเทพ
ขอเวลาแป๊บนึงครับพ่อ
ดีครับต อนนี้ ไอ้ clean up นี่คืออะไรเนี่ย
ครับ
แต่ผมเจอคนจะไปฆ่าครับเขาชื่อเหมียวเหมียว
ครับครับครับโอเค
เหมียวเหมียว Channel คุณมิวมิวครับ
locknas ครับ
ใครอะไรครับ
locknas ครับ
อะไรครับ
ผมไปนะพ่อไล่ให้นอนแล้ว
โอเคครับบายครับ
พรุ่งนี้ค่อย เล่นกันต่อ
เย็นๆเนี่ยเดี๋ยวเย็นๆเย็นๆ
บ๊ายบาย คนบาย
บายครับ อุ้ย
ไปแล้ว
บาย บอย
แป๊บนึงปิดกัน
โอเคครับตอนนี้คุณภูมิก็ไปครับผมก็ นั่งเล่นคนเดียวนะครับเดินไปชวนเขาตอนดึกไง ตอนธรรมดาเนี่ยไม่ชวนผมไปหาคุณมิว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 ตะกี้ก่อน ผมจะเล่นสายฆ่าตานี้ ถึงแบบผมจะไม่เก่งเท่าไหร่ครับตอนนี้มิวมิวอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ตอนนี้ผมจะเล่นสายไล่ฆ่านะครับเพราะว่าเสื้อเกราะผมค่อนข้างจะแท้งอยู่นะครับแต่ว่ามันเสื้อเกราะเหล็กอะตอนนั้นนี้มีเสื้อเกราะเหล็กแล้วมันของบิงหายอะตอนนี้ครับก็ starting อีก 3 minutes ก็คือ3นาทีนะครับ3แปลว่า3นะครับภาษาอังกฤษวลคำวันนี้เฮ้อ <laughs> ก็ส่วนสำหรับคุณเจมครับเดี๋ยวผมจะอาจจะชวนไปเล่นเกมออนไลน์เกมนึงนะครับซึ่งผมได้นัดกับเพื่อนที่โรงเรียนผมไว้ครับว่าจะเล่นด้วยกันครับซึ่งเดี๋ยวผมจะคุยคุณเจมมาเล่นด้วยครับ แต่พอคุย 3-4 คนแล้วมันแบบมันเล่นเละอะผมชอบคุยกัน2คนมากกว่าครับ เพราะว่าบางทีผมก็จะคุยกัน2คนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คือเขาขึ้นไปได้ยังไงวะคุณตะเกีย คุณมิวเนี่ยมิวมิวมิวไอมิว พอดีชื่อมันชี้ ไป โอเคครับ โอเคไม่เป็นไรครับ คุณเจมนี่ ผมก็กัดแต่พาไปเล่นเกมออนไลน์อื่นๆนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็น่าจะชวนเขามาเล่นนะครับ รู้สึกเล่นคนเดียวแล้วมันดูน่าเบื่อครับมัน เป็นผู้เล่นออฟไลน์แล้วมันน่าเบื่อน่าเบื่อนะครับ อยากจะเล่นแบบ โอ้อีก2 นาทีแล้ว คือแบบเป็นผู้เล่นแบบคนอยู่คนเดียวมันดูน่าเบื่อนะครับ ก็เลยอยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับ เพื่อนที่ไม่รู้จักเนี่ยครับ ไว้ใจได้มากกว่าเพื่อนที่รู้จักไม่ใช่ละ โอเคครับ จะขึ้นสะพานนู้นโอเค ผมเจอคนครับเจอคนตรงนู้นผมจะรีบไปฆ่าเขานะครับ แต่ว่าเลือดผมเนี่ยเหลือน้อยมากเลยครับแล้วก็ไม่เจอกล่องอะไรแถวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แย่มากครับเพราะว่าอีก2 นาทีมันก็จะเริ่ม deathmatch แล้วครับแล้วก็คือเลือดผมเนี่ยมันไม่พร้อมกับคนคนอื่นเลยครับ ผมพูดเร็วๆไปไหม เขาใช้เสียงได้แล้วพูดเร็วๆ พอพูดเร็วๆแม่งพอหลังจาก พูดเร็วเสร็จก็ใช้เสียงไม่ได้ครับเสียงแหบแหบแห้งแค่คุณเจอคุณฟูนะครับ FG นะครับฮ่า มันจะมาตีผมหรือเปล่า อุ้ยขวานขวานได้ของแล้วได้ของแล้วโอเคครับ เป็นสายไล่ฆ่านะครับตอนนี้ โอ้ของเต็มตัวเลยครับโอ้ได้ดาบไฟอ่ะไม่ใช่ดาบไฟเขาเรียกว่าโอเคอันนี้ที่ผมขอทิ้งนะ ไม่จำเป็นนะครับ เอาแค่เนื้อนะครับ ทิ้งโอเคครับผมได้เนื้อมาแล้วครับ แล้วก็รองเท้าเหล็กโอเคครับ แล้วมันไม่เก็บมาตรงนี้ช่างมันแล้วกันนะครับ นี่ไม่จำเป็นเลยครับเห็ดนี่ก็ไม่จำเป็นครับกางเกงทองยิ่งไม่จำเป็นใหญ่เลยครับ ทำไมคนตะกี้เขามีเสื้อทองแล้วเขาไม่ใส่อ่ะหรือว่าตะกี้ผมมีเสื้อทองอยู่แล้ว มีถังน้ำอยู่ครับถังน้ำมัน stack ได้ครับไม่ stack ว่ะ ช่างมัน เอารองเท้าเหล็กมาใส่ครับในหมวกเหล็กปึ๊บปึ๊บ เอา รองเท้าเหล็กผมละ อ้าวหายไปไหน ของมันเช่าหายอย่างเงี้ยโอ้ น่าเบื่อน่าเบื่อเนาะใช่ครับใช่ครับเนาะเนาะ ครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเหลืออาหารเพียบเลย โอเคครับผมมีอาหารเยอะแล้วนะครับตอนนี้ คนตะกี้นี่เขาเป็นคนที่ดีจริงๆ ครับผมจะได้เริ่ม deathmatch แล้ว มีอะไรไหมไม่มีแล้วโอเคครับ deathmatch เฮ้ยชนะครั้งแรกไหม ชนะครับชนะครับ ครับ ชนะครับเนี่ย อันนี้ชนะเว้ยครับโอเคครับถือว่าดีครับแล้วทำไมจอมันขาวอย่างนี้ What the fuck โอ้ยเฮ้ย โอเคครับยังไม่จบนะครับผมจะเล่นอีกตาหนึ่งก่อนนะครับค่อยจบ มันอัดมากี่นาทีโอ้แบตความจำใกล้เต็ม สามทุ่มห้า ครับตอนนี้ สามทุ่มสิบหก โอ้โหเหลืออีกตั้งเยอะนะครับ แบบ เอาใหม่เอาใหม่โอเคครับเข้าใหม่เลย แต่คลิปมันจะบักนะครับไม่เป็นไรครับจะเข้าใหม่ ไปเซิร์ฟไหนดีเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเซิร์ฟ SG 86 SG 86ส่วนใหญ่จะเล่นที่เซิร์ฟ86นะครับอยากเจอผมก็สามารถเข้ามาได้ครับแต่ผมจะเล่นแค่ตอนอัดแหละตอนไม่อัดผมก็จะเล่นนะครับเป็น พักๆนะครับโอเคครับตอนนี้ผมเข้ามาใหม่ละ จะได้เข้าไป มี skill เอ้ย skin เขาเรียกว่าอะไร skin นะครับโอ้โอเคว่าดี เดี๋ยวผมขอไปลบพวกอะไรอ่ะพวกไอ้นี่ก่อนนะครับ ค้างเร็วแท้ เมื่อกี้ผมส่งไฟอะไรไปให้วะ แป๊บหนึ่ง จะได้ลบทุกออกนะครับ ปึ๊บ ตอนเท่าไหร่วะ วัน
สวัสดีครับอยู่กับlocknas
โอเคครับตอนล่าสุดใช่ไหม ที่ทำฟาร์มไปนะครับ นี่ผมอัดตอนที่ยังไม่ปล่อยคลิปนี้ออกจากเครื่องด้วยนะครับทำนะครับ เมตรใช่ไหมครับโอเคครับก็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  ไม่ใช่ละโอเคครับก็ไม่ใช่ เมตรใช่ไหมครับโอเคครับก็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  ไม่ใช่ละโอเคครับ อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้มันคลิป fail โอเคครับ ลบไป2คลิปนั่นแหละนะครับ คลิปนี้แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับลบไปเลยครับ ครับเดี๋ยว Five Nights Freddy เดี๋ยวค่อยส่งทีหลังครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ลบคลิปไปเยอะแหละไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งออก ตอนนี้ผมอัดต่อแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมขอลบต่ออีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับลบตรงนี้ครับลบตรงนี้ด้วยโอเคครับ ไฟเสียช่างมันลบทิ้ง เฟดดี้ส่งเลยนะส่งไปเลยดีกว่า ส่งไปส่งนี้ตรงนี้ดีกว่า บลูทูธ คุณเจมส์เดี๋ยวพามาเล่นเฟดดี้ได้ดีกว่า เดี๋ยวชวนคุณเจมส์เล่นเฟดดี้ดีกว่าครับ โอเคครับมา ปึ๊บเปิดเน็ตโอเคครับจริง โอเคส่งไฟมาแล้วนะ ยอมรับปึ๊บโอเคครับ มาต่อโอเคครับ ก็ส่งไฟกันไป เดี๋ยวผมก็จะมานั่งเล่นต่อนะครับ SG 86ครับ ทำไมหน้ามันตัวเปรี้ยวอย่างไงไม่รู้ หน้าเปรี้ยวมันคืออะไร โอเคครับเข้ามา SG 86 SG 86นี่ครับเจอแล้วโอเค เข้าเลย จะไปต่อไปเป็นเซิร์ฟไหนดี เซิร์ฟไหนดีเซิร์ฟไหนดีเซิร์ฟไหนดี เฮ้ยคุณภูมิเฮ้ยคุณภูมิเฮ้ย ครับคุณภูมิเฮ้ยคุณภูมิคุณภูมิยังอยู่อีกเหรอ เฮ้ย what เจอคุณภูมิคุณภูมิยังอยู่ในเซิร์ฟอีกเหรอ เฮ้ย คุณภูมิ คุณภูมิยังอยู่ในเซิร์ฟอีกเหรอ แล้วหนึ่งผมขอจ้องหน้าคุณภูมิ คุณภูมิครับ คุณภูมิครับ คุณภูมิครับไหนบอกพ่อเรียก <laughs> คุณภูมิไปไหนครับ เดี๋ยวผมตามคุณภูมิไปดีกว่าคุณภูมิเขาเล่นเซิร์ฟไหน เซิร์ฟไหน คุณภูมิครับอ๋อคุณภูมิเขาโทรไม่ได้ โอเคครับ คุณภูมิ คุณภูมิครับ เซิร์ฟสองเซิร์ฟสองคุณภูมิกดเลย เดี๋ยวบอกสงสัยพ่อเขามาเลยโทรไม่ได้ครับผมก็เคยครับ เฮ้ยคุณภูมิหาย เล่นดีเล่นดีเนี่ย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 นี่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 อันนี้นี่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  นี่เซิร์ฟสองเซิร์ฟสอง เข้าเลยเข้าเลย เข้าแล้วโอเคครับผมตามคุณภูมิเข้าไปแบบ โอ้ย ตามคุณภูมิเข้าไปแบบครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับตามเข้าไป เดี๋ยวคุณภูมิอยู่นู่นนะครับ โอเค ไทยจ้ะ ไหนบอกพ่อเรียก <laughs> ไหนบอกพ่อเรียก <laughs> ไหนบอกโอเคครับผมจะไม่เอาของตรงกลางนะครับแล้วก็จะหนีไปเลย ไหนบอกพ่อ ตือดึงดึง เลย เลย ไร เหรอ เอา พีท11 what ไทยยึดเซิร์ฟชิบหายแล้ว คนไทยเข้ามาเล่นนะครับ ไม่เป็นไรครับคุณภูมิเดี๋ยวเราค่อยชวนเขาหน้าครับผมจะไปชวนเขาเร็วเกินไปไง แต่ก็อย่าฆ่ากันนะคุณภูมินะ กูก็ไทยนะ มันไม่ใช่คำหยาบด้วยอะ30 วินาทีครับโอเคครับ30 วินาทีโอเคครับ ผมอัดอยู่ผมก็อัดอยู่โอเคครับ โอเคครับโอเคครับโอเคครับ 5 4 3 2 1 go โอเคครับไป จะรีบขึ้นไปทางนี้นะครับโอเคครับ ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับก็เลยไม่รู้นะครับด่านตะกี้ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไปเลย เฮ้ยนี่ เขาเรียกว่ากล่อง เขาเรียกว่ากล่องไหลย้อน ผู้หญิงเขาเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่ากล่องไหลย้อน เฮ้ยคุณภูมินี่ว่ะ คุณภูมินี่ว่ะ คุณภูมิสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณภูมิเฮ้ย เขาเรียกว่ากล่องไหลย้อน นี่แบ่งของให้คุณภูมิ แบ่งของแบ่งหมวกแบ่งหมวกเอาไปคุณภูมิ ผมให้คุณครับคุณภูมิ เอานี่ไปคุณภูมิ เอาไปโอเคครับคุณภูมิไปไปไป โอเคครับคุณภูมิครบเซตเลยครับ <laughs> คุณภูมิครบเซตเลยครับเฮ้ยทำไมเสื้อเหมือนกันอะ คือของมันปั๊มได้ใช่ไหม โอเค ไฮโอเคผมไปละคุณภูมิลาก่อน tax นี่ ตอนนี้ผมไม่ค่าถ้วยนะครับทั้งที่ผมความจริงผมต้องมีเยอะกว่านี้ครับ จะวิ่งไปเรื่อยๆครับผมจะดูว่าคุณภูมิตามหลังผมมานะครับคุณภูมิ ครับสวัสดีครับ ปุ๊บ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 เฮ้ยกล่อง มีเลยไหมไม่มีครับโอเคครับ ไม่มีเลยเลย โจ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  โจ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  โอเคครับโอเคครับ ผมชื่อเนทนะครับ เฮ้ยด่านนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนด่านทาวเลย คือผมจำได้ว่าตรงเนี้ยมันต้องมีของ แถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยจำได้อยู่ แถวๆเนี้ยตรงนี้ตรงนี้มั้งเนี่ย แถวๆเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมั้ง ใช่ป่ะ จริงด้วยนะผมก็ว่าอยู่ จำได้ว่าเคยเล่นอยู่แล้วโดน แล้วเดินเจอนะครับ หนีสิรออะไร หนีสิครับหนีสิ หนีสิครับ หนีสิรออะไรโดนคือแบบ คนมาฆ่ากันต่อหน้าแล้วมันไม่ฆ่าผมอะ ผมรีบหนีเลยอะ แล้วผมได้ของฟรีจากคนตะกี้ด้วยนะครับ มิสเตอร์สคิดอีกแล้วอะ เมื่อกี้คุณภูมิอยู่แถวนี้ป่ะ ผมแยกจากคุณภูมิแล้ว ตึบอันนี้มาอันนี้มา อันนี้มาใส่แล้วก็ อาริยโตะแล้วก็อาริยโตะนะครับโอเคครับ แล้วก็ดูของในตัวก่อน ผมมีพวกเนื้อวัวเนื้อแกะเนื้อไก่อยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มา ขวานจะมีความแรงเท่ากับดาบนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมใช้ดาบนั่นแหละเพราะมันมีความแรงเท่ากัน โอเคครับผมเอาเนื้อสเต็กมาด้วยครับวางไว้นี่โอเคครับแต่ว่าเนื้อหมูเอาเนื้อหมู2อันนะครับมันเพิ่มได้ดีกว่าโอเคครับ ผมจะเล่นไม่ให้ชนะแบบตะกี้นะครับไม่ใช่ละ แบบตะกี้คือผมฟุกอะผมว่านะครับฟุกตลอดครับฟุกตลอด เดี๋ยวมันไป add เฟซฟุกตลอดชิบหายเลย โอเค ผมเจออาคารเหมือนอาคารร้างอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ซึ่งคุณภูมิอยู่กับผมไหมไม่อยู่ครับ คุณภูมิหรือว่าคุณภูมิตายไปแล้วไม่ใช่นี้กดผิด screen up deathmatch start ภูมิโดน AM Gamer ฆ่าตายนะครับ คุณภูมิคุณภูมิคุณภูมิ คุณภูมิ บ้าแล้วแม่ง ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งแล้วครับ ครับไม่เป็นไรครับ All sheet has been reset ครับ ตอนนี้นะครับที่มันเรียกว่า all sheet has been reset ซึ่งตรง spawn นะครับ chest เยอะสุดครับ ไม่ใช่ reset อะแต่ผมจะเรียก reset ตรงนี้คือรถไฟไง รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี ใช่อ่ะ ผมว่าไออาคารมีกองอยู่ตรงนั้นนี่ว่าผมว่าไออาคารเอากองอยู่นั่นเลย ปีนไม่ได้ครับต้องเซิร์ฟหลักจะปีนได้ โอเคงั้นก็ช่างมันนะครับเราจะเดินไปตามทางนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีทางของเรานะครับ ทางของเราสองใช่ ดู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  ดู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 อ้าวเผื่อคนสงสัย คุณเจมส์คุณเจมส์ผมรู้จักเขาได้ยังไงครับ ก็รู้จักกับไรพี่ไซนะครับเผื่อไม่รู้ พี่ไซคืออะไรผมว่าคนเกือบครึ่งหรือเกือบร้อยนะครับก็น่าจะรู้จักไรพี่ไซกันดีนะครับก็คือ เริ่มอีก4 minute แล้ว พี่ไซก็คือเป็นคนที่เขาจะ live stream บ่อยมากครับแล้วผมชอบดูเขาบ่อยๆนะครับ เขาเลยมานั่นแหละครับผมก็เจอเขาแล้วก็เลยแบบ เฮ้ยเจมส์ว่างเปล่าว่างไหมเขาก็แบบ ว่างว่างจะทำอะไรผมก็เลยชวนเขาอัดเลยครับ ประมาณนี้ครับประวัติอะไรของผม นี่คือผมเดินวนไปวนมานะผมว่า มันคงไม่ work ถ้าผมจะอยู่แถวนี้นะครับ โอเคครับแล้วคุณภูมินี่ก็ กลุ่ม LINE Ranger ครับผมโดน add เข้าไปครับ เขา add ทุกคนที่ LINE Ranger เข้าไปครับแล้วจากนั้นผมก็เลย ไปคุยครับแล้วก็เจอคุณภูมินะครับก็ เห็นว่าเขาอัดเกมก็เลยชวนมาครับ ยังมีเยอะแยะผมไปชวนเขาอัดได้อ้าวเจอกล่องตรงนี้แล้ว ผมชวนเขาอัดได้มีคนอีกเยอะแยะที่ผมน่าจะชวนเขาได้ครับ แต่ก็อีกเยอะแยะเหมือนกันที่ผมชวนเขาไม่ได้นะครับ แต่บางทีผมก็เจอนะแบบบางคนที่ผมนั่งติดตามเขามาตั้งนานนะครับ แล้วผมมาเจอเขาในกลุ่มไลน์นะครับ ก็งงมากเลยนะครับ ได้พบกันอีกครั้ง ผมลิขิตบันดาลชักไว เฮ้ย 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 กินข้าว อ๋อ คนนี้ตีโอเคครับ จะตีเขาคืน ตายฆ่าเลย บังอาจตีฉันเฮ้ยนี่มันรองเท้าเหล็กโอเคครับของดี มารองเท้าเหล็ก เก็บดิ อ้าว ของเหลือเอ้ยไม่เอาสติ๊กมันของดีครับ อันนี้แล้วกันไม่เอาอันนี้แล้วกัน โอเค มันแหลกนะครับตะกี้แหลก is a lag รองเท้าใส่ เฮ้ยใส่ดิ นี่ อ้าว เนี่ยมันบั๊กแล้วเนี่ย บั๊กแม่งของกลายเป็นของเฮ้ย ของกลายเป็นของเอาก็ดีดิอ่ะ ผมเก็บพวกของไม่ดีกัน นี่ใส่ไปใส่ไปใส่ไปใส่เข้าไป แล้วอะไรอีกนี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปคุณจิมเดี๋ยวผมว่าจะไปชวนเล่นเกมออนไลน์สักอย่างซึ่งเคยพูดไปแล้วนะครับ อะไรเดี๋ยวผมจะไปชวนนะครับ โอเคครับตืดๆมันไม่มีอะไรจะพูดไง ซองตีอ่ะ ซองตีอ่ะไม่มีอะไรจะพูด มึงจะพูดทำไม ขวาน เกาะ โอเคครับผมเก็บพวกสำรองไว้แล้วกันโอเคครับปลาต่อ ดาบหินผมมี1อันนะครับโอเคครับมีเสื้อเหล็กอยู่ ตอนนี้ชุดก็เหล็กครบเลยครับไม่เป็นไรครับ 5 4 3 2 1 แดกเนื้อแป๊บ แดกเนื้อแป๊บนะครับ Shadow Noob คนจะกินข้าว มาฆ่ากันคนจะกินข้าวเว้ยคนจะกินข้าวเฮ้ยจะกินข้าวเฟ้ย ทีมกันเหรอ เจียนยาลาไนก้า คนนี้มันดำดินมาขอมมาเขาพันขอมมา ตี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  ตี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 เฮ้ยคนนั้นมีเพชร ที่ผมเห็นอยู่เฮ้ยไอคนนี้มัน ขอมดำดินนะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมผมตีเขาไม่ได้ เฮ้ยทำไมผมตีเขาไม่ได้อะ เฮ้ย ทำไมผมตีเขาไม่ได้อะ เฮ้ยอะไรวะ อะไรของมันวะ โอ้ แย่ที่สุดนะครับเจอคุณภูมิอีกปะ จะเจออะไรเยอะแยะวะโอเคครับผมก็ขอ RIP จบคลิปเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวคราวหน้าผมอัดใหม่ครับอัดต่อนะครับ สำหรับคนที่แบบเอ้ยทำไมไม่ชวนผมไม่ชวนผมไม่ชวนผมไม่เป็นไรครับผม อยากจะชวนคนที่อยากชวน ตอนนี้ผมอยากจะลองคุยกับคุณภูมิเขาบ้างนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะได้สนิทเขานะครับ ก็เห็นเขา cast เกมกันนะครับ ก็นะครับไปซับแนวของคุณภูมินะครับ อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคก็ bye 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 แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับ bye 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 เฮ้ยนั่นคุณภูมิปะ เสื้อธงชาติ อ๋อคุณภูมิเขารักไทย กีบายจบจบจบ